เธอเรามาเล่นกันดีกว่าคือแบบเราอยากจะบินได้เหมือนกับคนข้างหลังพวกนั้นอะ ขอโทษด้วยนะเราบินไม่เป็นถ้าเธออยากบินแบบพวกนั้นเธอก็ไปเล่นกับพวกเขาดิ อย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวเราลองมาถามเขาดูดีกว่าเธอเราอยากบินบ้างอะ
เธอก็ตรงเข้าไปเลยแล้วเธอก็จะบินได้
แบบนี้เหรอ
ใช่แล้วจากนั้นเธอก็เปลี่ยนองศาแล้วเธอก็จะบินได้อะ
บินแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ดิเอียงไปอีกนิด โอ๊ยพอเลยพอเลยเราว่าเธอต้องกินนมให้มากกว่านี้ขาเธอจะได้แข็งแรง
มันเกี่ยวเหรอ นั่นนะดิ
กินกินเข้าไปเถอะเชื่อพวกเรารับรองเธอจะบินได้
โอ้ยไม่เชื่อแล้วไม่อยากเล่นกับพวกเธอแล้วชอบหลอกเราตลอดเลยไปเล่นที่อื่นดีกว่าเจ้านายระวัง ไม่นะ เจ้านาย
แม่คะเราควรพาเขาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่นะลูกถ้าลูกเอาเขาไปส่งโรงพยาบาลเขาจะต้องคิดว่าพวกเราเป็นคนชนเขา
ถ้าอย่างนั้น
ไปเถอะจ้ะลูกเดี๋ยวก่อนสิคะคุณมาทิ้งเด็กแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปส่งโรงพยาบาลเอง แล้วคนนี้เขาไม่คิดเหรอว่า คุณหมอจะคิด ดูเหมือนว่าเขาจะคิด อะไรกันทำไมเขาถึงทิ้งเราไว้แบบนี้อะเหมียว แล้วเจ้านายจะทำยังไง พี่คิดว่าเราควรไปแจ้งความทุกคนมีตำรวจอยู่ตรงนี้พอดีคุณตำรวจคะหนูขอแจ้งความอ้าวคุณตำรวจ คุณตำรวจ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ตำรวจเป็นผี ของแท้เลยคุณผู้ชม เจ้านายตื่นก่อนเจ้านายเจ้านาย